สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้ยจะพาทุกคนมาชมแรงบันดาลใจของพี่ทหารไทยที่ไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเขตปกครองพิเศษ Abyei กันค่ะ เมื่อมกราคมที่ผ่านมาหลายคนคงจำกันได้ ของการปะทะกันของกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่เขตปกครองพิเศษ Abyei ส่งผลให้ประชาชนพลเรือนในพื้นที่เสียชีวิตจำนวนมาก รวมถึงเจ้าหน้าที่รักษาสันติภาพของสหประชาชาติ เสียชีวิตจำนวน2นาย ใครจะคิดว่าพื้นที่แหล่งน้ำมันดิบขนาดเท่าเกาะภูเก็ตบ้านเรา จะเกิดกรณีพิพาทอ้างสิทธิ์ในดินแดนระหว่างประเทศซูดาน และประเทศเซาท์ซูดาน เกิดการต่อสู้ด้วยอาวุธหนักและการเข่นฆ่าพลเรือน เกิดความสูญเสียและละเมิดสิทธิมนุษยชนมาเป็นเวลากว่า 50 ปี และในเขตปกครองพิเศษ Abyei นี้เอง ที่กองทัพไทยได้จัดส่งทหารไทย เข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ทางทหารของสหประชาชาติ ณ กองกำลังภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ ในเขตปกครองพิเศษ Abyei หรือ United Nations Interim Security Force for Abyei วันนี้เรามาร่วมชมประสบการณ์จากอีกมุมโลกที่มีความขัดแย้งระหว่างชนเผ่า และการปฏิบัติงานท่ามกลางความหลากหลายของสหประชาชาติ กับพี่ต่อ นาวาโทสุวัชรพงศ์สุรแสนปีดีกันค่ะ
สำหรับภารกิจ UNISFA นะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ทัพไทยเนี่ยได้โควต้าเข้าร่วมเกี่ยวกับ UNISFA สำหรับแรงบันดาลใจของผมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายส่วนตัว อยากไปเห็นการทำงานระดับโลกว่าในการรวบรวมเนี่ยแต่ละเหล่าทัพที่มีความคิดแตกต่างกันไม่ว่าธรรมเนียมวัฒนธรรมภาษา background ต่างๆแม้กระทั่งองค์ความรู้แต่สามารถเนี่ยมารวบรวมทั้งหมดมาเนี่ยมาเป็น unite มาเป็น united และสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นเนี่ยอันนี้คืออย่างแรกนะครับ ส่วนหน้าที่งานของเราเนี่ยที่ได้ไปทำเนี่ยหน้าที่หลักของนายทหารสังเกตการหรือ UNMO นะครับ United Nations Military Observer เนี่ย คือเป็น Eye and Ear ให้กับUNISFA นะครับพูดง่ายๆคือเป็นภาคสนามออกไปเก็บข้อมูลข่าวสารรวมถึงงานต่างๆที่เป็นกิจเสริมที่ได้รับนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นภาคสนามก็จะมีความอันตรายในภารกิจนี้มีผู้หญิงไม่ถึง 20% ถามว่าน้องๆทหารหญิงที่อยากจะเข้าร่วมเนี่ยได้ไหมคำตอบคือได้เขาอยากได้คนเพิ่มแต่ไม่มีประเทศไหนเนี่ยที่อยากส่งผู้หญิงมาเยอะเลยตอนนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใจเรื่องความเสี่ยง อันตรายหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็สิ่งสำคัญเรื่องอิสระนะครับ แล้วก็สุดท้ายความรู้ที่ได้ตลอด 1 ปีในภารกิจเนี่ยจะนำมาประยุกต์ใช้อย่างไรกับเหล่าทัพหรือระบบราชการต่างๆ สิ่งแรกที่ผมเห็นและน่าสนใจเนี่ยคือ Chain of Command ของเขา โดยเฉพาะการเสนอรายงานต่างๆ ในระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังมีระบบประมวลผลที่เอารายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรายงาน เกี่ยวกับตำบลที่แผนที่และวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆ และสามารถทำนายอนาคตได้ ตรงนี้สำคัญถ้าเราสามารถประยุกต์ใช้ได้เนี่ยมันจะทำให้ประหยัดทั้งงบประมาณ แล้วก็ประหยัดทั้งเวลาในการทำนายในเทรนด์ของกองทัพเราต่อไปขอบคุณครับ